ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด สี่ คำ คำละ สอง คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อนจะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิด คะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับทีมกอไก่และขอไข่นะฮะเสมอกันอยู่ที่สามต่อสามคะแนน
ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ครับเป็นคู่แข่งขันที่ยอดเยี่ยมทั้งกอไก่และขอไข่เลย
ครับผม
เก่งทั้งคู่ทั้งนักซ่อมและก็นักซิ่ง
อ่าแล้วมารอบนี้รอบประมูลนะฮะข้อละสองคะแนนนะครับ
เริ่มที่คำแรกครับคำนี้มูลค่าสองคะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือคำว่า คนโกง
เริ่มประมูลที่แปดตัวอักษร ประมูลครับ ขอไข่กดก่อนนะฮะขอไข่กดก่อนสูงสุดที่แปดตัวอักษรครับสู้ที่กี่ตัวอักษรดีครับ
หกค่ะ
มั่นใจที่
หก
ขอไข่มั่นใจที่หกตัวอักษรครับ
โอกาสมาเป็นของทีมกอไก่แล้วครับจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่าหกตัวอักษร ปรึกษากันได้มีเวลาเล็กน้อยฮะ
สู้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 
สู้ ต่ำกว่าหกตัวอักษรครับสู้ที่กี่ตัวอักษรดี
เอาเอาห้าอะ
ห้าตัวอักษร
ห้าห้า
ห้านะ
ห้าตอบได้ไหม
เออเอาแหละกอไก่ครับ สู้คำนี้ที่ห้าตัวอักษรครับ
เอาละครับกลับมาโอกาสสุดท้ายที่ขอไข่นะฮะสู้หรือไม่สู้ครับถ้าสู้ต้องน้อยกว่าห้าตัวอักษรหรือว่าถ้าไม่ไหวยอมให้กอไก่เล่นได้ครับ สู้ไหมครับ
ไหวหรือเปล่า
สู้ค่ะ
โอ้โห
สู้นะครับ กอไก่สู้มาที่ห้าตัวอักษรขอไข่สู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ห้าตัวอักษร
สี่ตัวอักษรครับ เอาละครับ
สี่ตัวอักษรถ้าตอบได้เอาสองคะแนนไปแต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้สองคะแนนมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม มาละฮะมาดูกันนะว่าสองคะแนนนี้จะเป็นของขอไข่หรือเปล่านะครับ ผมขอสี่ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าคนโกง คำตอบคือ
มีเวลานะครับ
ตอบมาก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาหมดนะครับ
ใส่ใจไม่ไม่สนใจ ไม่
เอาแล้ว
ไม่ใส่ใจ
หมดเวลา
สบายเลยสบายเลยกอไก่กางแขนรับสองคะแนนเต็มๆ
ถามสิถามสิว่าได้หรือเปล่า
พี่ตุ้มพี่อาร์ตครับ
ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยเหรอ
ถ้าเกิดตอบเนี่ยพี่จะตอบว่าอะไรครับคำนี้คำว่าคำว่าคนโกง
ถามสิว่าได้ไหม
เออ ได้ไหม
ไม่ได้
เอาอย่างนี้ฮะทั้งกอไก่และขอไข่ตอนนี้ไม่ได้นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือคำว่า ไม่มีสัจจะในหมู่โจรฮะ โกงไปหมดโกงทั้งเงินโกงทั้งคำพูดโกงทุกอย่างไม่มีสัจจะในหมู่โจร
อ่า อย่างฝั่งของขอไข่เนี่ยเป็นนักซ่อมก็คือทำกิจการค้าขายเพราะ
เราซื่อสัตย์อะ
อ๋อ
นี่ไงธุรกิจเลยรุ่งเรืองนะ
เหมือนกันฝั่งผมก็มีแต่มิตร
ครับผมมิตรภาพเหรอฮะ
เออ
มิจฉาชีพ
เอาละครับตอนนี้ทีมกอไก่ขึ้นนำแล้วนะฮะเป็นห้าต่อสามคะแนน ยังมีโอกาสอยู่เหลืออีกสามข้อครับ
คำต่อไปครับรอบประมูลคำที่สองมูลค่าสองคะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้สั้นมากนะครับ คำใบ้คือคำว่า ช้ำ
เริ่มประมูลที่สี่ตัวอักษรประมูลครับ ขอไข่ขึ้นก่อนครับ ไฟขึ้นนี่ขอไข่นะฮะสูงสุดที่สี่ตัวอักษรสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เลยเหรอ บอใบไม้คำเดียวบอใบไม้ตัวเดียว คำใบ้คำว่าช้ำรู้เลยเหรอฮะมั่นใจศูนย์เลยถ้าตอบผิดสองคะแนนเป็นของเขานะฮะ
ขอบคุณครับ
อ่า
ฟังก่อน
ขอบคุณก่อนเลยนะขอบคุณก่อนเลยนะ
ฟังก่อน
ลบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ฟังก่อน
มั่นใจแน่นอนนะฮะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจที่ศูนย์นะครับบอใบไม้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะประมูลที่ศูนย์ตัวอักษรนะครับ คำใบ้คือคำว่าช้ำคำตอบข้อนี้คือ
น้ำใบบัวบก
น้ำใบบัวบก
สักแก้วไหมคะ
อ่า
ขอสองแก้วเลย
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับน้ำใบบัวบก
แก้ช้ำใน
ช้ำใน
แต่สองคะแนนนี้จะเป็นของขอไข่หรือเปล่านะครับมาดูคำตอบนี้กันนะฮะตอบมาว่าน้ำใบบัวบก เป็นคำตอบที่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี